สวัสดีค่ะ เช็คอินวอลเลย์บอลค่ะ จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในรายการ Spor toto cup ซึ่งรายการนี้เป็นรายการย่อยนะคะ ที่ให้ทั้งสองทีมมาประลองฝีมือกันก่อนที่จะมีการแข่งขันลีกอาชีพค่ะ โดยจะเอาแชมป์ลีกกับแชมป์ถ้วยคูป้านะคะมาแข่งขันกัน และในนัดนี้เป็นการพบกันระหว่างแชมป์ลีกวากิฟบัง ทีมรวมดาวนักตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ นำทีมโดยกัปตันกราบี้จากทีมชาติบราซิล ดาวตบมือทองปาโอลาเอกวานู เซราเกอร์นิสจากทีมชาติตุรกี มือเซตจันซูออกบายจากทีมชาติตุรกี โดยมีโค้ชที่แสนคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ อย่างโจวานนี่กุนเนตติ ที่วันนี้ค่ะต้องมาพบกับคู่แข่งตลอดกาล อย่างแชมป์ถ้วยคูป้า สโมสรหญิงเฟเนตบาแช่ นำทีมโดยกุนซือโซเรเตอร์ซิต อดีตโค้ชทีมชาติเซอร์เบีย และกัปตันเอดาแอเดม จากทีมชาติตุรกี หัวเสาดาวรุ่งจากทีมชาติรัสเซีย เฟเดรอเช่ แม่ครัวนำเข้าจากบราซิล มาคิสคาเนโร สาวรัสเซียตัวตีอีกหนึ่งคนซาลาซาวา และแม่สาวผมฟ้าที่เราคุ้นเคยนะคะ มาเรียบอส โดยแม้ว่าการแข่งขันในรายการนี้นะคะ จะไม่ใช่รายการใหญ่อย่างเตอร์กิสวีนิสวอลเลย์บอลลีกอาชีพของตุรกี แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นรายการศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างสองทีมนะคะ เพราะมีผู้ชมจำนวนมาก จนเรียกได้ว่าเต็มความจุของสนามที่เข้ามาเป็นสักขีพยานในการเปิดศึกในวันนี้ อีกทั้งยังมีเหล่าแฟนๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวปาโอลาเอกวานูเป็นพิเศษ โดยการทำป้ายเชียร์สวยโดดเด่นเป็นสง่ามาติดไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้เธอนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับสาวเอกวานูเข้าทีมวากิสบังอย่างอบอุ่นเลยล่ะค่ะ โดยเราจะมาสรุปเกมกันอย่างรวดเร็วกันเลยนะคะ โดยเกมในวันนี้ค่ะดูเหมือนว่าทีมวากิสบังจะยังเล่นได้ไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่นะคะ เพราะดูเหมือนว่าแต่ละคนจะยังคงเก้ๆกังๆกันอยู่นะคะ อีกทั้งยังเป็นทีมที่รวมดาวสาวบอลแรกแหกเอาไว้อย่างคับคั่งนะคะ ส่งผลให้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ค่ะ ส่งผลให้ทีมสโมสรหญิงเฟเนบาเช่นะคะ ประเดิมเก็บชัยชนะในทัวร์นาเมนต์ของปีนี้เป็นทีมแรกค่ะ โดยตำแหน่ง เอ็ม วี พี ของวันนี้นะคะ ตกเป็นของหัวเสาดาวรุ่งจากทีมชาติรัสเซีย เฟโดรอเช่ ที่ไม่ว่าจะบอลเสิร์ฟ บอลรับบอลบล็อก บอลตบหัวเสา น้องเฟดของเรานะคะ ก็เอาอยู่ทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าตำแหน่งนี้ไม่ค้านสายตาค่ะ สมควรอย่างยิ่งที่มงจะลงค่ะ ส่วนไฮไลท์ของเกมวันนี้นะคะ คงจะเป็นแต้มแห่งชัยชนะ พอหลังจากที่น้องเอกนูของเรานะคะ ตีบอลออกไป สองสาม ลูกนะ ในที่สุดทีมวากิฟก็จะได้มีโอกาสทำคะแนนบ้างสักทีนะคะ โดยในคะแนนแต้ม match point ของทีมเฟเน่ มือเซตทีมวากิฟอย่างออกบายนะคะ เซตให้กับเดยาเซเบซิโอลู ตัวตบหัวเสามากประสบการณ์อีกหนึ่งคนจากทีมชาติตุรกีนะคะ ตบบอลอย่างรุนแรงนะคะ จากหัวเสาซ้ายจนทางฝั่งเฟเน่เองเนี่ยรับพลาดนะคะ จนบอลนั้นล้นข้ามมายังฝั่งวากีฟอีกครั้งหนึ่งนะ และดูเหมือนครั้งนี้นะคะ จะเป็นโอกาสให้วากีฟนะคะทำคะแนนได้ โดยลูกนั้นลอยไปยังตำแหน่งทางขวาของสนามนะคะ ที่มีปาโอลาเอกวานูยืนอยู่ไม่ไกลค่ะ โดยสาวเอกวานูของเรานะคะ ก็ถอยกลับไปตั้งหลัก เตรียมพร้อมจะตบลูกแบบสถานฟ้าเลยนะคะ เพราะว่าเอกวานูเนี่ยคงเห็นมือเซตอย่างออกบายวิ่งเข้ามา แต่ด้วยความที่ใหม่อะนะคะ ยังเล่นไม่เข้าขากันเท่าไหร่ทำให้ทั้งสองสาวนะคะ ต่างคิดว่าอีกฝ่ายจะเป็นคนรับบอลแรก เนื่องจากว่าความตั้งใจของออกบายนะคะ เธอแค่วิ่งเข้ามาเพื่อที่จะเตรียมตัวเซตบอลจ่ายให้กับเพื่อนแค่นั้นนะคะ เธอไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อที่จะรับบอลแรก ทำให้บอลรับล้นที่ดูแสนจะง่ายได้จากฝั่งเฟเนนะคะ กลายเป็นบอลปิดแมตช์นี้ไปอย่างสุดแสนจะงงงวยเลยล่ะค่ะ สร้างเสียงเฮให้กับแฟนวอลเลย์บอลฝั่งเฟเนบาเช่อย่างกึกก้องเลยนะคะ ทิ้งให้กัปตันกาบี้ของเรานะคะทำได้แค่นั่งคุกเข่าเสียดายลูกบอลที่เพิ่งจะตกกระทบพื้นไป เรียกได้ว่าถ้ากลับไปเนี่ยกุนเนติกคงต้องคุยกับลูกทีมอีกยาวๆเลยล่ะค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นว่ายังไงกันมั่ง คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างด้วยนะคะ แต่ขอความกรุณาค่ะ คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ